ความรักของพระเอกดังค่ะ สำหรับพระเอกดังออกมายอมรับตรงๆแยกกันอยู่กับภรรยาแล้วจริงหรือไม่ วันนี้เรากำลังจะพูดถึงหนุ่มคนนี้นะคะที่ครองรักมานานค่ะ เขาเป็นดาราในยุค 90 มีวงด้วยนั่นก็คือเป็นวงลิปออยทั้งสองคนมีความสามารถในการร้องและเต้น ถือได้ว่าเป็นคู่ดูโอที่หลายคนติดตามมากๆในความหน้าตาของเขาแม้ว่าสองคนเนี่ยต่างจะไปมีครอบครัว แต่ความหล่อและการดูแลตัวเองก็ยังคงดีมากๆค่ะ และเป็นที่แน่นอนว่าหนุ่มออยธนาเองเข้าสู่ประตูวิวาห์กับไฮโซสาวนอกวงการ อย่างสาวเธอราวรี ซึ่งเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยละค่ะ แต่กับล่าสุดทำเอาตกใจเหมือนกัน เพราะว่าทั้งคู่เองออกมายอมรับกับโมเมนต์ที่หลายๆคนเริ่มสังเกตนะคะ นั่นก็คือเหมือนว่าทั้งคู่จะเริ่มออกมาตัดพ้อกันบ่อยครั้ง ล่าสุดหนุ่มออยเคลื่อนไหวเปิดเผยเรื่องราวนี้แล้วเลยค่ะว่า ตอนนี้ชีวิตคู่ของเขาและสาวเธอแยกกันอยู่จริงๆ ส่วนเรื่องลูกนั้นตอนนี้หาวิธีตกลงกัน ไกล่เกลี่ยแบบศาลปิด ทางศาลนั้นมองที่ว่าประเด็นของเด็กเป็นหลักมากกว่าประเด็นของพ่อแม่ อาจจะมีการแบ่งวันดูแลชัดเจนเพื่อให้เด็กได้รับประโยชน์สูงสุด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ